เคยสงสัยกันไหมครับว่า บรรดาคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลาย ๆ คนเนี่ยเขามีอะไรที่เหมือนกันคำตอบน่ะหรอครับ อาจจะง่ายกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย และมันอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะมาปลดล็อกศักยภาพในตัวเรา สิ่งนั้นก็คือการตื่นนอนตอนตีห้านั่นเองครับ นี่คือแนวคิดหลักๆ เลยนะครับ จากหนังสือดังสองเล่มอย่าง The five A M Club และ The Miracle Morning ที่มองเห็นตรงกันว่าช่วงเวลาก่อนที่โลกทั้งใบจะตื่นเนี่ย โอ้โห มันคือโอกาสทองของเราเลยนะ ที่จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ต้องบอกเลยว่าไอเดียนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆ หรือคำคมสวยๆ นะครับ แต่มันคือสิ่งที่คนเก่งๆ ระดับโลกหลายคน เขาทำกันเป็นกิจวัตรเลย ลองดูรายชื่อเหล่านี้สิครับ ริชาร์ด แบรนสัน ทิม คุก หรือแม้แต่โรเบิร์ต ไอเกอร์ที่เป็น ซี อี โอ ของดิสนีย์ ทุกคนที่ว่ามาเนี่ยมีจุดร่วมกันเป๊ะเลย คือเป็น early birds หรือที่เรียกกันว่าสายนกตื่นเช้า ซึ่งมันก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยนะครับว่า เฮ้ย นิสัยนี้มันอาจจะเป็นส่วนสำคัญที่พาพวกเขาไปสู่จุดนั้นจริง ๆ ก็ได้นะ ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามตามมาว่า แล้วทำไมล่ะทำไมแค่ตื่นเช้าขึ้น มันถึงส่งผลดีได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เรื่องนี้บอกเลยว่าไม่ได้พูดกันลอยๆ นะครับ มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์มารองรับด้วย ในหนังสือ The five A M Club เนี่ยเขาเรียกช่วงเวลานี้แบบเท่มากๆ เลยครับว่า Victory Hour หรือแปลเป็นไทยก็คือช่วงเวลาแห่งชัยชนะนั่นเอง มันคือช่วงเวลาก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ที่สมองของเราจะอยู่ในภาวะที่ โอ้โห ทั้งปลอดโปร่ง มีพลัง แล้วก็แทบจะไม่มีอะไรมารบกวนเลย เรียกว่าเป็นหน้าต่างแห่งโอกาสทองในการอัปเกรดตัวเองอย่างแท้จริงครับ แล้วอะไรที่ทำให้ช่วงเวลานี้มันพิเศษขนาดนั้นน่ะ คำตอบก็คือ สอง S ครับ S แรกเลยก็คือ silence หรือว่าความเงียบ คือโลกภายนอกมันยังเงียบสงบอยู่ไงครับ คนส่วนใหญ่ยังหลับกันอยู่เลย ส่วน S ที่ สอง ก็คือ stillness อันนี้คือความนิ่งจากข้างใน เป็นโอกาสที่เราจะได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ ได้ทบทวนความคิด ได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองแบบชัดๆ เลย ไม่ใช่แค่ปัจจัยภายนอกนะครับ ในสมองของเราเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากๆเกิดขึ้นด้วย คืออย่างนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยตอนกลางวันคลื่นสมองของเราจะอยู่ที่ช่วงที่เรียกว่าเบต้า ซึ่งมันจะค่อนข้างวุ่นวายหน่อย แต่พอเป็นตอนเช้าตรู่ปุ๊บ มันจะค่อยๆ shift มาเป็นคลื่นอัลฟาหรือธีตาซึ่งเป็นสภาวะที่สมองเราจะโฟกัสได้ดีมาก เรียนรู้อะไรก็เข้าหัวเร็วกว่าปกติเยอะเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ นอกจากเรื่องคลื่นสมองแล้ว เรื่องของฮอร์โมนก็เปลี่ยนไปด้วย คือในช่วงเช้าเนี่ยไอ้เจ้าฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อคอร์ติซอลมันจะลดต่ำลง สวนทางกับพวกสารแห่งความสุขอย่างโดปามีนกับเซโรโทนิน ที่จะพุ่งสูงขึ้น ก็คือตื่นมาก็จะรู้สึกดี มีพลังบวกนั่นเองครับ ทีนี้พอทุกอย่างมันมาประกอบกัน ทั้งความเงียบ ทั้งคลื่นสมองที่ใช่ ทั้งฮอร์โมนดีๆ มันเลยกลายเป็นสภาวะแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสุดๆ ที่จะพาเราเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่า flow state ได้ง่ายขึ้นมาก flow state ก็คือ สภาวะที่เราจะจมดิ่ง จดจ่อกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้าแบบเต็มร้อย จนเกิดเป็นผลงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด หรือที่เรียกกันว่า peak นั่นแหละครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังกันไปแล้ว คราวนี้มาดูกันที่วิธีการกันบ้างดีกว่า ว่าแล้วไอ้หนึ่งชั่วโมงแรกของวันเนี่ย เราควรจะเอาไปทำอะไรดีล่ะ ในหนังสือสองเล่มนี้เนี่ยเขามีเหมือนเป็นสูตรสำเร็จ เป็น framework ที่พิสูจน์มาแล้วว่า work มาให้เราเลยครับ อันแรกก็คือสูตร ยี่สิบ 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 จากหนังสือ The five A M Club ส่วนอีกอันคือหลักการ SAVERS จาก The Miracle Morning ค่ะ มาเริ่มกันที่สูตร ยี่สิบทับยี่สิบ ยี่สิบ ก่อนเลย หลักการง่ายมาก ๆ ครับ ก็คือแบ่งเวลา หนึ่ง ชั่วโมงแรกออกเป็น สาม ท่อน ท่อนละ ยี่สิบ นาทีเท่า ๆ กัน ยี่สิบ นาทีแรกเริ่มด้วยการ move คือขยับร่างกายออกกำลังกายเบา ๆ เพื่อปลุกพลัง ยี่สิบ นาทีต่อมาเป็นช่วง reflect คือการได้ทบทวนตัวเอง อาจจะด้วยการนั่งสมาธิหรือเขียนบันทึก และ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายคือการ grow คือการเติบโต เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อาจจะด้วยการอ่านหนังสือดีๆ สักเล่มก็ได้ครับ ต่อมามาดูหลักการ SAVERS กันบ้างครับ อันนี้จะเป็นตัวย่อของกิจกรรม หก อย่าง S คือ silence การอยู่กับความเงียบ A คือ affirmation การพูดให้กำลังใจตัวเอง V คือ visualization การนึกภาพความสำเร็จ E คือ exercise การออกกำลังกาย R ก็คือ reading การอ่าน และสุดท้าย S คือ scribing หรือการเขียนบันทึกนั่นเองครับ ซึ่งข้อดีของวิธีนี้ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดทุกวันนะครับ เลือกทำสลับสลับๆกันไปได้เลย ถ้าจะพูดถึงเรื่อง visualization หรือการนึกภาพความสำเร็จเนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่สุดยอดมาก ๆ เลยครับ ก็คือเรื่องของจิมแคร์รี คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ตอนที่เขายังไม่ดังเลยนะ เขาเขียนเช็คใบหนึ่ง สั่งจ่ายให้ตัวเองเป็นเงิน สิบ ล้านดอลลาร์ แล้วก็ลงวันที่ล่วงหน้าไปอีก สิบ ปี เขียนกำกับไว้ว่าเป็นค่าตัวนักแสดง เราเชื่อไหมครับว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาก็ได้รับค่าตัว สิบ ล้านดอลลาร์จริง ๆ จากหนังเรื่อง Dumb and Dumber คือได้ก่อนเวลาที่เขียนไว้ตั้งปีหนึ่งเนี่ย โอ้โห พลังของการมองเห็นภาพนี่มันไม่ธรรมดาจริง ๆ ฟังดูดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ก็นั่นแหละ การจะสร้างนิสัยใหม่ ๆ ขึ้นมาสักอย่างเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า มันพอจะมีเคล็ดลับอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้เราเริ่มต้นได้แบบไม่ล้มเลิกไปซะก่อน นี่คือข้อความที่สำคัญที่สุดเลยครับ ที่หนังสือทั้งสองเล่มเนี่ยพูดเหมือนกันเป๊ะ นั่นก็คือ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบครับ อย่าไปกดดันตัวเองว่าต้องตื่นตีห้าให้ได้ทุกวัน ถ้ามีวันที่พลาดไปบ้าง ตื่นสายไปบ้าง ไม่เป็นไรเลยครับ ให้อภัยตัวเอง เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าความเป๊ะ ก็คือความสม่ำเสมอในระยะยาวต่างหาก สำหรับเคล็ดลับในการเริ่มต้นนะครับ มี หก ข้อง่าย ๆ ที่อยากจะฝากไว้ ข้อแรกเลย เริ่มจากเล็กๆก่อน ไม่ต้องพรวดเดียวไปตีห้าเลย อาจจะเริ่มจากตื่นเร็วขึ้นแค่ สิบห้า นาที แล้วค่อยๆ ขยับไป ข้อ สอง หา why ของตัวเองให้เจอ ว่าเราอยากตื่นเช้าไปเพื่ออะไร ข้อ สาม เตรียมทุกอย่างให้พร้อมตั้งแต่เมื่อคืน ตอนเช้าจะได้ลื่นไหล ข้อ สี่ ทำให้มันเป็นกิจกรรมที่เราอยากทำที่เราตั้งตารอ ข้อ ห้า พยายามทำให้สม่ำเสมอแม้จะเป็นวันหยุด และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ให้เวลากับตัวเองครับ การสร้างนิสัยใหม่มันต้องใช้เวลาใจเย็นๆนะครับ และสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ถ้าเรามีเวลาเพิ่มขึ้นมาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆในทุกๆเช้า ที่เป็นของเราคนเดียวจริง ๆ ไม่มีใครมารบกวน เราจะเอาเวลานั้นไปทำอะไรคำตอบของคำถามนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราเลยก็ได้นะครับ